ที่โรงเรียนบ้านนอก
อานิสงส์ของการนำดอกบัวมาถวายเป็นพุทธบูชานะคุณโยม ก็จะทำให้เราเนี่ย อธิษฐานเกิดมาชาติใดภพใดเนี่ยก็ขอให้มีรูปงามก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการรูปงาม ขอให้มีเสียงที่ดีก็จะประสบความสำเร็จในการที่เราจะมีเสียงที่ดีนะ ทำไมเหตุใดเราจึงจำเป็นต้องที่จะมีเสียงที่ดีและมีรูปงาม เพราะเวลาเราจะเผยแผ่ธรรมะแก่ใครเนี่ยการมีเสียงที่ดีและการมีรูปงามเนี่ยย่อมเป็นต่อ ทำให้การเผยแผ่ศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่าย สำหรับคนคนนั้น ทุกคนรู้ไหมครับว่าการอธิษฐานเกี่ยวกับดอกบัวนั้น นอกจากเราจะได้รูปงามสิ่งที่เราต้องอธิษฐานสำทับ คืออธิษฐานต่อเข้าไปด้วยคือ ขอให้อย่าได้มีใครที่คิดมีจิตปฏิพัทธ์กับเรา เนื่องจากการมีรูปงามเนี่ยก็มีโอกาสที่จะต่อภพต่อชาติสูง แต่การมีรูปงามก็สำคัญเช่นกัน การที่เรามีรูปงามนั่นก็คือเวลาเราเผยแผ่ธรรมะ ทุกคนก็พร้อมที่จะฟังเรานะคุณโยมล่ะครับ เราจึงต้องจำเป็นสำทับ ในการอธิษฐานก็คือ อธิษฐานเกี่ยวกับรูปงามก็ต้องอธิษฐานด้วยว่าขอให้อย่าได้มีใครมีจิตปฏิพัทธ์ รักใคร่เราในเชิงชู้สาวนะ คุณโยม เจริญพร